อันนิดนึงต่อเขาถามว่าวันนี้เจอพีพีเป็นไงบ้าง
เออ
<laughs> เขาฝากถามคำถามคำถาม
เออเพราะเพราะว่าล่าสุด
เป็นเป็นพี่น้องกันเรา
ล่าสุดเราไปโคฟเขา
เออ
แล้วหน้าเขาก็แบบว่านิ่งๆไปเลยอ่ะ
ผมอ้วนกว่าเขาเยอะ
เออ
ไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนแล้ว แต่ก็เหมือนแหละเอาจริงยอมรับยอมรับ
เหมือนเออก็เหมือนเขาบอกว่าเหมือน
หลายหลายมุมหลายหลายมุม
มุมไหนที่เหมือนกัน
มุมนี้
เออ
มุมนี้ที่เหมือนครับ ฝั่งนี้
ผิวผิวเฉดเงอเดียวกันไหมคะความขาว
ผิวก็เฉดเดียวกันเลย
เดียวกันแต่เหมือนกับจะคนละ ผมจะโทนชมพูมั้ง อีกคนโทนเหลืองอะไรเงี้ยอาจจะใช่
จริงๆวันนั้นที่ไปทำสกู๊ปด้วยกันแล้วโคฟเป็นเขาอ่ะเขารู้สึกยังไงบ้างเพราะหน้าเขาดูแบบว่า อืม
เขาตลกเขาชอบจริงพีชอบให้เล่นอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
แล้วโคฟเป็นเขายากไหม
ในชีวิตจริงโดน
ฮะ
โคฟเป็นเขายากไหม
โชคเป็นยากยากไหม
ไม่ยาก
จริงเหรอ
อันไหนที่รู้สึกว่ามันเป็น signature เขา
จริงเหรอไม่ยากจริงเหรอ
ขอขอการแสดงสดๆ
การ
ไหน
หน้าไมค์
แสดงว่า
การแสดงเริ่ม
เพราะเมื่อกี้บิ
ตรงนี้
เลย
วกิ้นพีพีว่าการแสดงมาเยอะแล้วเราแสดงว่าถ้าเป็นพีพี
สักหน่อย สักหนึ่งสักหนึ่งสักหนึ่ง
เอาจริงเหรอ
อันนั้นหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
เอาแบบ feel น่ารัก
หรือว่าเราจะเต้นใหญ่เล่นกับไฟเดี๋ยวพี่เปิดให้ได้ พี่ทำได้หมด
ต่อทำอะไรต่อมาเลย
มันจะแบบแบบมันจะจะอารมณ์แบบแม่เร็วๆมา แม่หนูรีบไปวันนี้
เหมือนว่าตัวจริง
ครับ
เออเหมือนจริงเหมือนจริง
ไม่มัน จริงๆ อยู่ด้วยกันเยอะ
เออ
เยอะกว่าที่หลายๆคนเห็นแหละครับมันด้วยด้วยความที่เคยค่ายเดียวกันด้วยก็เลยแบบ เอาจริงผมโคบได้แทบทุกคนนั่นแหละน้องๆในค่ายเพราะว่ารักหมด
ประประสบการณ์ที่แบบว่าโดนทักผิดอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมต่อ
พีตอนถ่ายแปลรักอ่ะโดนทักผิดเป็นผมตอนถ่ายที่ภูเก็ต
เออ
เออ
แต่ผมอ่ะไม่ค่อยโดนทักผิดเป็นพีพี
เออ
อาจจะด้วยไซส์ตัวมั้งผมสูง
น้องเขาเล่า อ่า
สูงยาวใช่
น้องเขาเล่าให้ฟังยังไงบ้างว่าแบบโดนทักยังไงเข้ามา
อุ้ยเขาเล่าสนุกมากตอนนั้นเขาบอกว่าแบบพี่พี่มีคนทักหนูว่าตอบหนูก็เลยสวมบทพี่เลย
อันนี้พีพีหรือต่อไม่
อันนี้ต่อหรือพี่พี
อันนี้พีพีหรือต่อเล่า
ไม่ก็บอกว่าอยากให้ทำให้ดูว่าเล่า
อันไหนเออไหนเล่าพีพีเล่า
เนี่ย
ยังไง
เออ
เมื่อกี้เหมือนพีพีเล่าเลยนะ
อันนี้กลับมาต่อแล้วกลับมาต่อแล้ว
กลับมาต่อนะ
จริงๆว่าสนิทกันมากเขามีพาไปฉีดยาช้อปปิ้งมาเพราะเขาเป็นสายแบบแฟชั่น
เออเออสายแฟร์
จริงๆส่วนใหญ่เขาเขาจะรู้ว่าผมมาชอบกางเกงยีนมาก จริงๆมีตัวซ้ำกันเยอะมาก
แสดงว่าไซส์เดียวกันเลย
มีช่วงหนึ่งที่แย่งกันใช่คือตัวสูงไม่เท่ากันแต่ว่าเอวเดียวกัน เอวผมเท่ากัน ที่ใส่เอวกางเกง
โอเคโอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ